สวัสดีนะคะทุกคน 사랑합니다 รักทุกท่านรักรักทุกคนนะคะ 안녕하세요 วันนี้นะคะพี่แจงมาค่ำค่ำค่ำนิดนึงอยู่ในรถนะคะ วันนี้พี่แจงก็ เอ่อฝนตกตกหนักมากนะคะ วันนี้ฝนตกหนักก็ก็ได้ไปที่ที่นะคะ ไปบ่ายๆนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรคิดว่าฝนมันจะหยุดนะคะไม่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะยังเพิ่งจบงานนะคะ เอ่อก็ ไปที่ที่ถึงที่นะคะ ก็เตรียมว่าจะเออไปดูตรงที่หน่อยเพราะว่าฝนมันตกหนักก็เลยว่าจะไปดูว่ามันมีอะไรบ้างมียังไงบ้างนะคะ แต่เออนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ทางศูนย์ช่วยเหลือหญิงผู้หญิงนะคะเขาก็ได้โทร โทรมาหาพี่แจงนะจริงๆแล้วมันก็มีเข้ามาเกริ่นๆมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเออ จะให้มาช่วยแปลหน่อยพอดีมีผู้หญิง เราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเขาบอกเออมี เขา มันก็มี center เขาโทรมาถามว่าเออเคยแปล งานผู้หญิงที่โดนข่มขืนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าเคยทีนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้างั้นก็ จะรับงานนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่าสองสามอาทิตย์เลยล่ะค่ะที่โทรมานะคะ ก็โอเค ก็ เราก็เลยเออเตรียมตัวจากนั้น จากนั้นเราก็ลืมไปด้วยเนาะเพราะสามอาทิตย์ไปแล้ว ทีนี้วันนี้นะคะกำลังไปประมาณสักบ่ายสามกว่าๆนะคะ ก็มี เอ่อ ทาง center เอ่อที่ช่วยเหลือศูนย์ช่วยเหลือผู้หญิงนะคะเขาก็โทรมานะคะ เอ่อพอที่จะ โทรศัพท์แปลในการที่จะช่วยเหลือศูนย์ ไหมคะอะไรอย่างนี้นะคะอะไรเขาบอกว่าเออได้ค่ะทีนี้ทีนี้ ก็สักพักหนึ่งมันยังเพราะว่ามันต้องคุยกันมันต้องเจอหน้ากันอะไรหลายอย่างมันก็เลยเขาบอกว่าถ้างั้นเข้ามาได้ไหมเราก็เลยเข้ามา พอดีฝนมันก็ตกพอดียังไงเราก็ไปที่ไม่ได้ก็เลยได้เข้าไปช่วยก็เลยเข้ามา อ่าที่ศูนย์ช่วยเหลือนะคะก็เลยพี่แจงก็เลยเข้าไปแปลเรื่องผู้หญิงโดน ผู้ชายเกาหลีนะคะมาแล้วพี่แจงจะไม่ลงรายละเอียดนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ถึงที่ตรงนี้เกือบสี่โมงเย็นนะคะสี่โมงเย็นที่เกาหลีนะคะก็ได้มาพูดคุยประมาณสอบสวนประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าคือทางทนายความมาจากโซนส่งมาจากโซนส่งเอกสารมาแนบแล้วก็ทีนี้ทางนี้ก็ เขาจะเตรียมขึ้นศาลนะคะที่เพราะว่า อยู่ คนที่ทำผิดนะคะผู้ชายนะก็คือเป็นคนทาง ทางใต้เนี่ยก็เลยได้มาพื้นที่ก็ตรงนี้เป็นที่พักนะคะสำหรับผู้ที่ผู้หญิงที่ ต้องรอรอในการ ที่จะขึ้นศาลนะคะก็โอเคนะคะก็ พี่แจงก็จะมาเล่ารายรายละเอียดก็คือมาแปลสรุปอะไรคร่าวๆให้ฟังแค่นั้นเองนะคะก็ได้พูดได้คุยกันสักนะคะผู้หญิงก็ อายุประมาณ สี่สิบต้นๆนะคะ ก็ จนคือข่มขืนจนมีท้องนะคะเขาบอกว่าครั้งเดียวก็ท้องนะคะข่มขืนครั้งเดียวก็ท้องนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะก็เลยจะพากันมาดูวิว <laughs> ในการกลับบ้านตอนนี้มันค่ำๆพี่แจงจะให้ ดู เอ่อที่หน้ารถนะคะว่าฝนในเกาหลีมันอึมครึมขนาดไหน มันค่ำๆนะคะ มันค่ำมากแล้วนะคะ ก็ ใน ที่รถมีดอกกุหลาบแดงนะคะ พี่แจงก็มาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้เรื่อง เกี่ยวกับ ไปช่วยเหลือ งานสังคมอีกวันหนึ่งนะคะ พี่แจงก็กำลังจะกลับบ้านจริงๆแล้วก็อยากจะไล่สถานที่ ในมกโพมกโพเป็นเมือง เก่าแก่อีกเมืองหนึ่งของเกาหลีเป็นเมืองประวัติศาสตร์อีกเมืองหนึ่งของเกาหลีเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ญี่ปุ่นอยู่ใกล้ญี่ปุ่นมากนะคะมันเป็นเกาะซึ่งเขาข้ามเรือข้ามเกาะมาผ่านมาตรงนี้แล้วก็จะมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกันเหมือนกันนะคะนี้ที่ เกาหลีนะคะประมาณห้าโมงสิบกว่านาที ห้าโมงบ่ายห้าโมงนะคะ ตอนนี้ช่วงเป็นช่วงเลิกงานมันก็จะเป็นรถติดสักนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นร้านร้านขายพวก เอ่อ อะไรนะชุดกอล์ฟตีกอล์ฟนะคะพวกชุดพวกอะไรเกี่ยวกับกอล์ฟนะคะ ก็มี เสื้อผ้าของ ยี่ห้อต่างๆจระเข้อันนี้เมืองที่พี่แจงอยู่นะคะ มกโพชีนะคะมกโพซิตี้นะคะ ตอนนี้อยู่เขตย่านธุรกิจอีกย่านหนึ่งนะคะคือย่านฮาดังนะคะดูไปนะคะเผื่อมันจะได้บรรยากาศนะคะ จะกลับบ้าน <laughs> ลอตเตเรีย มีอันนี้เป็นเป็นเป็นเมือง อีกก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะในเกาหลีก็ไม่แต่ก็เป็นเมืองที่ ที่น่าสนใจมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวเหมือนกันหลายคนก็ใฝ่ฝันอยากจะมาเที่ยวที่มกโพเหมือนกันนะคะ โรงพยาบาล นะคะ พี่เจนก็ พอดีนะคะได้โอกาสนะคะก็เลย เล่าเรื่องไปด้วยแล้วก็ถ่ายให้ดูวิวไปด้วยโรงพยาบาลเยอะนะคะแถวนี้ที่นี่นะคะ อันนี้เป็นย่านเศรษฐกิจนะคะ ที่มกโพ นะคะ ที่พี่แจงอยู่นะคะเป็นบ้าน เกิดของสามีค่ะพี่แจงสามีพี่แจงนะคะ
약 오백 미터 앞 육십 킬로미터 신호위반 과속 단속 구간입니다.
อืม ก็จะมี
약 사백 미터 앞 육십 킬로미터 신호위반 과속 단속 구간입니다.
รถเขาก็จะบอกนะคะตอน นี้คือมัน เอ่อลงความเร็วกำหนดความเร็วนะตรงนี้ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เขาก็จะบอกเป็นแบบนี้นะคะ เวียนหัวกันหรือเปล่า <laughs> นะคะอันนี้ในรถนะคะ พี่แจงก็นี่แหละค่ะก็มาเล่าเรื่องไปด้วยแล้วก็ได้ดูวิวไปด้วยนะคะ อ่าได้ผ่อนคลายนะคะเป็นเอ่อภาพวิวนะคะในเป็นเมืองของเมือง อีกเมืองหนึ่งของต่างที่ต่างประเทศที่ประเทศเกาหลีนะคะลองมาดูกันว่า มัน เป็นแบบไหนนะคะเพราะว่าจะได้ดูเพื่อ เออบ้านเรามีไม่มีอันนี้คือเป็น ทางข้ามของสัตว์นะคะของเขาต่อเขานะคะแล้วก็มีอุโมงค์ด้วยนะคะ ช่วงนี้รถมันจะติดนะคะเป็นช่วงเลิกงานมันก็จะค่อนข้างที่จะ ไป ไปยาก ไปลำบากหน่อยเพราะว่ามันรถมันติดมันจะเสียเวลาพี่แจงก็จะไม่ไม่ถ้ารถติดแล้วมันจะเสียเวลาก็ไม่อยากจะคุยอะไรมากมายนะคะ
약 오백 미터 앞 육십 킬로미터 신호위반 과속 단속 구간입니다.
วันนี้นะคะวันนี้นะคะอันนั้นก็เป็น ปั๊มน้ำมันนะคะสีเขียว주유소 셀프 셀프 주유소 셀프 아니야? อืมพี่แจงนึกว่าเขา ให้อ๋อติดไฟอีกแล้วนะคะ กำลังว่าจะพาดู เพราะว่ามันก็จะมีพอดีว่านึกว่าถามว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นปั๊มที่
약 삼백 미터 앞 육십 킬로미터 신호위반 과속 단속 구간입니다.
ช่วยเหลือตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วย เหลือตัวเองคือเติมด้วยตัวเองแล้วก็จ่ายเงินโดยผ่านเครื่องแล้วก็เติมด้วยตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็มีหลายย่านนะคะตอนนี้ก็โอเคพี่แจงก็ให้ดูได้น่าจะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนานเกินไปมันก็จะน่าเบื่อเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรตอนนี้มามากมายมันก็จะมีแต่ พวกอพาร์ตเมนต์แล้วก็มีรถก็คือเส้นทางบนเดินรถเฉยๆ ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะรักทุกท่านรักทุกทุกคนนะคะแล้วเราค่อยเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่แจงก็จะมีเรื่องเล่านะคะฝากด้วยนะคะเป็นเรื่องเล่าอ่าไม่ใช่คุยคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีกับพี่แจง kusuma in Korea นะคะ ฝากด้วยนะคะแล้วเราค่อยเจอกันครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ